สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้นำสี่ประตู Revo นะคะ สองจุดสี่ อี Double Cab นะคะ ที่อยู่ด้านหลังเป็นปี สองพันสิบแปด เข้าใหม่สดๆร้อนๆ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดคันนี้แบบรอบคันกันค่ะ และนี่ก็คือโฉมหน้าของ Toyota Revo สี่ประตูนะคะ คันนี้เป็นตัว Prerunner ปี สองพันสิบแปด ราคากลางสูงมาก เราขายแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท มีประวัติจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ สามารถผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ งวดได้เลย และที่สำคัญใครอยากจะได้รุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีสุดๆสำหรับ สี่ ประตู Revo นะคะ ด้านหน้าดวงไฟนี่มีไฟตัดหมอกอะไรให้นะคะ รอเลยทีเดียวสำหรับใครที่ตามหาสี่ประตูอยู่ไม่ควรพลาดนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว Prerunner ปี สองพันสิบแปด เรา ใส่ยางใหม่ให้เลยนี่ เดี๋ยวดูรอบคันกันก่อนนะคะ นี่นะคะ สวยเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวรถนะคะแปดสามห้าสามนะคะ นี่ใครสนใจคันนี้นะคะ ราคาไม่แรงนะคะ แล้วก็ภายในเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ กุญแจนี่มีมาให้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ เพิ่งจอดเมื่อตะกี้เลย ภายในของเขาก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะนี่ ใหม่กริบเลยนะคะ เป็นเบาะเดิมโรงงาน ออปชั่นการใช้งานต่างๆนะคะ นี่เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็อยากจะให้ดูนะคะ ว่าเจ้าของเดิมดูแลดีขนาดไหนถุงยังไม่มีรอยแกะเลยนะคะ อ่ะ ประตูก็เป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ และนี่สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เบาะนะบอกเลยว่าแทบไม่มีคนนั่งเลยนะคะ ใหม่มากนะคะ ใครได้ไปนี่คุ้มสุดๆกันไปเลย และของเขานะคะ ด้านหลังก็จะมีที่วางแก้วหรือเป็นพนักพิงแขนให้ได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ ให้ดูนะคะนี่ ตามจุดต่างๆ ตามซอกต่างๆนะคะเหมือนได้รถใหม่กันเลย คุ้มสุดๆนะคะนี่ ซูมให้ดูแบบจะๆกันไปเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้สามารถโทรหาเซลล์น้องเอได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ ให้ดูความใหม่ของแต่ละจุดได้เลย อย่าลืมโทรมานะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ